เออมันอยู่กับใบไม้ไอ้วะ
แม่นผมมีตัวงามเลย
อืม
นี่
ส่วนนี้ว่ามัน อืมแม่น
เท่านี้มีกุ้งไงบ่
มันอยู่กับต้นไม้อยู่กับหญ้าเนาะ
แม่นครับ
เออโอ้ย
มีแต่กำงามเลยกู
นี่แต่ตัวใหญ่เว้ย
มันตื้นมากเลย
กุ้งฝอยกับกุ้งฝอยแต่บ่ฝอยครับโตมัน ปูดเป่งๆเลยโอ้
ไต่ขามัน
เออเฮ้ยโอ้
โอ้ย
มันไต่ขาผม
สุดยอดเลยว่ะ
บางทีไต่ขา
เออโอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
บูบึ้ง
มันมีกล้ามพร้อมเห็นวะ
ยืนซื้อๆมันไต่ขาขึ้น
เออ
สองตัวเลย
เออแจ๋วว่ะ
ไหนยืนยืนพวกเขายืน
นี่นี่เห็นวะนี่
ได้ยัง
นี่ครับกุ้ง กุ้งแม่น้ำ ของแท้ครับกามกาม
เรียมเขาไปสอนในร่องแห่งไหน
แม่น้ำ
ตัวมันคือดำแท้กุ้งทานเหรอ
เออโตบ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่ซ้ำกุ้งไอ้ที่เขาเลี้ยงแต่ว่ามันเป็นกุ้งเออ
แต่มันงาม
กุ้งทาน
ธรรมชาติดี
กุ้งธรรมชาติกุ้งธรรมชาติอ้าว โอ้สุดยอด
แล้วลื่นอ่ะตะไคร่เต็มอ่ะ
เอา เอา กะดูอยู่กะเอาขาเอาขาขึ้นไปเอาเอาหัวพิงหัวพิงแล้วเอามือมือขึ้นไปถึงหัวเออหน้ามันสวยงามมีสละ เออ สวยสวย สวัสดีครับพี่น้อง ช่องห้วยกระโดดนะครับ วันนี้ผมกับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาพี่น้องมาเบิงเด็กน้อยวัยรุ่นห้วยกระโดด หาปลาครับวันนี้ สี่ฮะ อันนี้ก็เป็นฝาย อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนี่แหละครับ ฝายน้ำล้นเนาะ โอ้นะเป็นมวนกันใหญ่เลยเด็กหน่อย กะสิมีใส่ด่างนะครับ โอ้นะใส่ด่างอยู่ แล้วก็ สอนกุ้ง โอ้ครับ เอามาติดตาม มาติดตามกันเบิ้งครับว่าเป็นยังไงครับมื้อนี้ ไปบีมเป็นยังไง
บ่ไหนจะโดน
รุ่นระทึกวะ เออเอาเอาตอมตอมกันนะมึง
บ่ ได้น้อยเดี๋ยวมันยังบ่คุณไหน
เออ
รอคุณดีๆนะตัวซ้ำนี่ละส่วนมากกะทิซ้ำนี่มากกว่า
อ๋อเออ เออกลุ่มไฟทางนั้นอ่ะก่อยแซ่บ
เอาไปก้อยเอาไปย่าง
เอาบุญมาว่าจังได
นี่
เออนี่ละนี่ละ
อืมตัวกุ้ง
เข้าท่าเข้าท่าเออ เออแจ๋ว เรียกเอาบันเนี่ย <laughs> ฟิล์มขึ้นหนาวกว่าหมูแต่ว่า หากันต่อครับอืม สุดยอดแล้ววัยรุ่นห้วยกระโดด หาอยู่หากินครับพี่น้อง ท่ามกลางฝนตกตก นี่เลย
เอากลับมาขึ้นก่อน
มาแล้วครับ สอนมองเก่ามองเดิม แต่ว่าผลประกอบการคือ <laughs> นี่โตบักใจหนึ่ง
เดี๋ยวขอตอมกันแป๊บ
เออเอา เอาละ
ยังคุณยังถือ
เออ
ไม่ต้องไปถ่ายหรอกอยู่แถวนี้
สอนแต่มองเก่าๆนี่แหละครับเพราะว่าน้ำมันไหลนะพี่น้องพุ่น เพิ่งครับพุ่นน้ำมันไหลมาแต่พูนเขื่อนพุ่น ตอนนี้น้ำมันก็ไหลกุ้งมันก็แล่นขึ้นเรื่อยๆ
บอ
โอ้นี่นี่นี่บักนี่อีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ไอ้หยังกามกามดำบ่
กำกำกำ
โอ้สุดยอดเลยวะ
อีกตัวหนึ่ง
เอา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 ขึ้นมาเออ โอ้เออเว้ย
กำยาวๆกำคานิ้ว
เออเออ
เออนึกว่าได้ไหม
กามกามดำ
สาระ
ใส่ฟิล์มเอากามกามดำมาเบิ้ง
กำกำขาวตัวเมีย
ไหนเขาเบิ้งเออ
กำสีสันกว่า
อ่ะว่างคู่กันเลย
น้องเป็นกำสีสันเข้ากัน
เออเอาเรียบร้อยเด้อ
ลองมันโตแต่เอาวิ่งห้องนะมึงเด้อ
นายก
เออเออเออ
นายกนายก นี่นี่อีกตัวนึง
เออ เอาเอาหางมันไม่อาบิดเออ
สีตรงอ่ะ
เออ เอาละครับนี่นี่ โอเคได้ละ
ยิงได้ตอนละ
เอองามดีอยู่งามดีอยู่ใส่งามเลย อ่ะ ตัวใหญ่เลยครับนี่ซ้ำเกือบซ้ำนิ้วก้อยผมนะเอา โอ้ เสือฟิล์มเสือฟิล์มมุดแล้วครับ <laughs> มุดให้มันอุ่นซื้อนี่แหละ
หนาว
<laughs> หนาวบีมโอ้หนาวสั่นกับพานบีม
หนาวซะ
พานบีมแห่งห้วยกระโดดครับวัยรุ่นห้วยกระโดด
คิดเป็นวัด
หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละครับ อ้าวบุญมาสอนอีกรอบแล้วบ้านนี้ สอนเลาะหิมฟัง
ติดหนาว
มาลุ่นครับอืม อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็ยังมีของให้กินอยู่ด้วยครับ
มีแต่กุ้งฝอย
ตกใจนึกว่าได้ปลาใหญ่ <laughs> โอ้ได้ปลาหอยใหญ่นี่เอง
บ่
เออ ได้ปลาหอยได้ปลาหอยนึกว่าปลาใหญ่ไป เสียงดินกุ๊กนึง
ว้า
เป็นไงบีม
มาอีกแล้ว
หาวกันมา
มาอีกแล้ว
เออนี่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 ครับฟองนี้หลายน้องวะ
เราทาไว้ แล้วพี่มาสอนไปก่อนเลยลงตา
เอา
มันไม่โผล่เลย
เบิ่งได้หมอ เข้าเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอปอยไม่กลัว
เฮ้ยได้หลายอีหลีวะไอ้ฟิล์มเศร้าขึ้นมา ใช่ไหมเออ นี่ ปล่อย โอ้ เอาทาเว้ยแป๊บเดียวหลายกงนั่นอีกเนาะ
เอา
เออ
เอาปลามาจะใส่
ปลากระดัง
พุ่นทั้งพุ่นเผลอแป๊บเดียว
ใช่
เออมันอยู่กับใบไม้ไอ้วะ
แม่นผมมีตัวงามเลย
อันไหนตัวใหญ่สุด
อืม
นี่
ส่วนนี้ว่ามั้ง อืมเนียน
เท่านี้มีกุ้งแง่ปะ
มันอยู่กับต้นไม้อยู่กับหญ้าเนาะ
อืมแม่นครับ
เออโอ้ย
แต่กำงามเลยกู
นี่แต่ตัวใหญ่เว้ย
อืมตื้นมากเลย
กุ้งฝอยกับกุ้งฝอยแต่บ่ฝอยครับโตมัน
อืม
ปูดเป่งๆเลยอืม
ในหมอนะโว้
เอาทาเว้ยเออเดี๋ยวปลาหน่อยพร้อม ปลาขาวแถวนี้ปลาขาวหลายเลยครับนี่
เราจะต้มออกไม่กินแล้ว
ห้วยกระโดด เป็นไง
ฟิว
บีมเป็นไง
มันอยู่ในอันนี้มันมองยาก
เออ
มันอยู่ในก่อนอันนี้
อ่ะค่อยๆไปแต่ก็ได้ได้หลายก็มองเป็นแปลนอยู่ดอก
มันน่ากิน
เอาสอนแล้วครับ
เตรียมอาการมันเป็นยังไง
<laughs> ไปที่น้ำไปโอ้โหคุณคักเลย <laughs> ปล่อยยันเดินบคุณเบิงครับโอ้โห เบิงตีละ ปล่อย
กินไปด้วย
มองเห็นปะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่นี่หลายตัวอยู่นี่
อี อืม
อืมทาทาไว้เก็บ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 
มีตัวใหญ่ปะ
นี่ตัวใหญ่หรือเปล่า
เดี๋ยว เออฝนเศร้าแล้วเว้ย
สะออนเนี่ย
ใครเนี่ยอยู่
อืมพอปลามัดเลย
ฟิล์มเศร้าหนาวยัง
ชอบครับเริ่มดีขึ้น
<laughs> เร็วดีขึ้น <laughs> กินข้าวหลายๆเมีย สิได้พุ่นคือลูกพี่บีมพุ่นอ่ะ
ดีด ต้นนี้ดีทั้งมือ
ยังสวยอ่ะ
เอ้ยปลาหยังปลามัดปลากัด
ปลาปลามัดปลากิน
พอกิน
กินกินหลายอยู่แต่ว่ามันอันนี้
เฮ้ย เอ้ยในปลาหยาเอาบานนี่ คักบ่
มีหดหลุมปะบู
เออ ใส่หอลูกปลาบูวันนี้เที่ยวนี้ โอ
อืม้
สุดยอด
ตัวใหญ่ก็มี
เออ
อืม
ลูกปลาบูก็ได้วะ
อืม
นี่นี่ครับลูกปลาบู
อยู่มาใกล้ๆไอ้
อ๋อ ตัดขาไว้ ลูกปลาบูปล่อยมันเนาะ
ปล่อยเลยครับ
ไปเลย
เออเพราะว่า
ว่างหันก็ได้ลูกปลาตองลูกปลานั่น
เออเพราะมันยังหน่อยปลาบู
ปลาบู
บาบู กูกัง
กุ้งนี่มันก็ใหญ่เต็มที่ของมันและละใส่นี่เออนี่ใหญ่เต็มที่แล้วครับนี่ กุ้งฝอยแต่ไม่ฝอยนะจ๊ะ มาเล่นใกล้ๆมาเล่นใกล้ๆกัน ลอยน้ำบ่เป็นแต่แยกไปเล่นกันอยู่สองคนเสย เออ
อย่าเล่นให้มันคุ้นอยู่หันดอก
เออเป็นหยังมาไผสิซอยท่าน เพื่องูลอยมาหาอีจังใด
เซอร์ไพรส์
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ย
อืม
สุดยอดเลยครับบีมนี่ตัวนี้
แห้งแห้งไปพุ่นแห้ง
เออ
อันนี้
ไข่พร้อมวะ
เรียกเป็นรามีได้เนี่ย
โอ้ไข่พร้อมนี่
ปะ
เออนี่ไข่พร้อมครับ
แต่ซุ้มหมูดำใหญ่กว่า
อืม เอาปล่อยปล่อย
แต่ว่าเหนียวสุดๆแล้ว
ลดมือ เออเว้ย แจ๋ว
ในคลอง
ใจเย็นกัน
ใหญ่ใหญ่กว่านี้แต่หันว่ามันนานๆมัน
น้ำมันลึก
เออน้ำมันลึก
เออเออ
มีคลามีคิดว่า
เอาคือ
ได้ลูกกระบูอีกอ่ะ
เอาอีกแล้วตัวเก่า
ตัวเก้าแล้วมั้ง
เออ
ในหนึ่ง
ไปไปไปโตก่อน นี่เพชรนั่นบ่ เห็นยัง
เฮ้ยสู้
เออปลาบูปลาบูเป็นจังซี่ละปลาบู ตัวเล็กๆก็ปล่อยไป ฮะ
กับทีมเร็วมันโต
เอ้
หาไม่เจอ
ย ตัวนี้วะ วันนี้วันแห่งกุ้งนะครับโอ้เต็มเต็มๆเลยบีม
Good morning
เต็มท้องเลย
เออ
วู้น่ากิน
นี่ครับอืมวันแห่งกุ้งวันแห่งกุ้ง นี่เดี๋ยวใส่นี่ โอ้ได้ปลาหอยอีกต่างหาก ทั้งหอยทั้งกุ้งครับ จะเต็มพี่น้อง
กุ้งดำ
ฮะ
กุ้งดำ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออก
ได้อีกแล้วปะ นี่ปะ
มีสามตัวยังเอาตัวนึง
สิลมวะ
เวลาดีดเข้ามา
กุ้งดำตัวแม่เนาะมันบ่มีกล้ามหรือว่าตัวผู้วะ
ตัวแม่แต่บางใครนั้นเต็มท้องจนนะ
เออตัวแม่เว้ย
มีสายสายพันธุ์
เออ
เครื่องตัวใหญ่ๆถึงทับ
มาเบิ่งดิ
นี่นี่นี่
เฮ้ยมันโดนขีดตะไคร่ก่อนวะ
บ่แม่น บ่แม่นมันคนละพันธุ์น่ะปล่อยมึงเห็นกล้ามมันบ่น่ะ
โอ้
เออรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
เอาเข้าปากดูเห็ด
ระวังหลุดนะ
กินสด
มันมันมีกล้ามมันเห็นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแป๊บแป๊บนึงนะ
เห็นบ่ ปลาบ่ ไหนบ่
นี่ดิ
โอ้
ไตขามัน
เออเฮ้ยโอ้
มันไตขา
สุดยอดเลยว่ะ
มึงหีไตขา
เออโอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บูบึ้ง
มันมีกล้ามพร้อมเห็นบ่
ยืนดูซิมันไตขา
เออ
สองตัวเลย
เออแจ๋วว่ะ
ไหนยืนยืน
นี่ครับกุ้งกุ้งกล้ามกรามปลา
ของแท้
บ่แม่นของเลี้ยงครับปลากามกามปลามันก็สิบ่โตใหญ่เนาะ
ของอันนี้
เอ้ยดำปึ๊ดดำปึ๊ดอ่ะเก็บเก็บเก็บ แต่ดะเนี่ย
แต่แต่แม่งเหี่ยโคตรเจ็บอ่ะ
สีมันสีมันดำนะครับนี่ สีมันดำ
ดำกำเงา ดำแต่กำเงา
เออแมน ก้านก็ยาวอีก เออคาถาไป
ยืนได้แบบ
ไอ้บีมไอ้บีม
เฮ้ยนี่ลูกปลาลูกปลา
ดูปลามันปลาบ่จ้า
แจ๋ว แต่ว่าลูกโตสำนีต้องปล่อยมันนั่นเลย
ปล่อยอย่างเดียว
เออ อันนี้ลูกปลานิ่น
ว่าแม่นอันนี้ไอ้ปลานั่นอ่ะ
ปลาหยังอีเปิบบ่
หมอตะกับ
ปลาหมอ ตะกับ
บ้านบ้านบ้านน้องเอิญปลาอี
ตัวใหญ่มันใหญ่ส่ำใด ปล่อยครับปล่อย
ปลารด
เอานี่ใส่ปลารสอีก
กับกุ้ง มันสิรอดนั่นรอดแล้ว
ฮะ
<laughs> รอดสวิง
เออว่ะ
นี่ปลาขาวไอ้
เออเออลืมไปว่ามันหลอดได้เว้ย
แต่ไม่ทัน
ดูปลาขาวสอย
จับปลารสได้เสีย
ไอ้พี่มาเอากุ้ง
แต่ก็ต้องปล่อยมันตัวน้อยๆสิเนาะเอาไว้ก่อน
ปล่อยครับ
เออเอามาให้เบิ่งซื้อครับว่ามันได้นะครับ
อย่างอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยไป
มันมี
มาอย่างนะ เรื่องเห็นเต้นเหรอ
เขาสอยลูกเขาสอย
อืม
บ่ใส่บ่ได้หอย
งามเนาะ
งามเหมือนเนาะ
นี่เพราะมัน
ดึงมันยัก
ลอยมันหยังมันงามดีอะ
คือไข่ปลาเนาะ
แมนแมน มีตู่มีตู่ปลาตัวยังเนาะเลี้ยง
ช้อนแต่กามเลย
เออ นี่ครับกุ้ง กุ้งแม่น้ำ ของแท้ครับกามกาม
เรียมเขาไปสอนได้ลองแห้งไหน
แม่น้ำ
ตัวมันคือดำแท้กุ้งทานเหรอ
เออโตบ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่ซ้ำกุ้งไอ้ที่เขาเลี้ยงแต่ว่ามันเป็นกุ้งเออ
แต่มันงาม
กุ้งทาน
ธรรมชาติดี
กุ้งธรรมชาติกุ้งธรรมชาติอ้าว
แล้วนุสอน ไม่ไหว
แจ๋วเว้ย
ปล่อย
ยังละปล่อย
ปล่อย ปล่อย
ปล่อยมันไปยืนให้กุ้งไต่ค้างไป
ปล่อย นี่แหละ
<laughs>
กำลังเย็นอยู่
อ่าว่ามันบ่ไต่ดอก พอขามึงมันเข้ม
นี่ไงกัดแล้ว
<laughs> เห็นว่างมมึง เออ โอ้โหปล่อยจริงจังเลยอุ้ย
ได้เราหันเอาลงปุ๊บเดียว
เอาเป็นไง
คนว่าได้จับกุ้งพันเนี่ย
เออน่า
บอกไปเติบหน่อยกับปลาเนี่ยกับกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอยตายนี่กุ้งก็ไปเติบ
ปล่อยมันนะ
เออเดี๋ยวไป เติบไปเติบ เติบน้อย
เพชรยืนอยู่เฉย
นี่ครับไปเติบ
ยืนสตันยืนสตัน
ปล่อยไป
เดี๋ยวมันกลับมากิน
เดี๋ยวมันใจก่อน เป็นไดบีมทั้งคุณ
รถ
เอา
นี่นี่
ใส่คุเลยใส่คุเลยใส่คุก่อนเอาใส่คุก่อน
เอาเอามาใกล้ๆ
เออ เออใส่ไอ้หมอหนึ่งก่อนเออ มันสิแลนลง
อืม
หอย
ดี
ค่อยๆเอาเบิ้งบันนี่
หลายตัวเลยเด้
เอาข้าวไปใหม่ออก
เท้าขึ้น
เออเห็นแล้วนี่
ได้บ้างไงยี่สิบบอก
นี่ปลารสครับปลารส
ยี่สิบบอก
อืมปลารสน้อย
นี่หลายผม
เดี๋ยวพอยี่สิบ
มกเนาะแบบนี้
เดี๋ยว
กินได้ยังซ้ำนี่
ได้
ได้แล้วเนาะ
ยัง ก็ได้ทำมกได้อยู่
เออ
ได้เยอะ
โอ้ปลารสก็ได้ครับ
โอ้ไม่จะปลูกไผ่เว้ย
ปลาขาวก็ได้เด้อนี่ปลาขาวตัวใหญ่ก็ได้เด้อนี่ดี
เด็กมีปลาตัวใหญ่เติบอยู่ด้วย
กุ้งนี่ปกติที่ตัวน้อยๆกุ้งลายๆ
เออ
ตัวที่ตัวน้อยๆเลย
มันหลายหลายสายพันธุ์อยู่ว่ะ
โอ้ย
ได้ปะ
นี่นี่นี่ ตัวน้อยอันตัวน้อย ตัวแม่ เป็นตัวแม่
เออโอ้ไข่เต็มเลยว่ะ
อุ้ยดึง
เฮ้ยน้ำไหล
เออ
อืม ไม่ใช่หมอนะครับครับ
ไข่เต็มเลยว่ะ
อะไรดีนะ
เนี่ยไปก่อน
เกือบออก
หามวนครับมันนี่ได้หลาย
อีกแล้วแต่นี่สีสวยสีเขียวเนี่ย
เอามัดนี่บ่
แมน
โอ้ยเรียบร้อย อ้าวนี่ ไล่จับปลามาได้เอ้ย
จิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยว มันคือมีมีอะไรนั่นวะ
สีสวยมันเป็นตัวผู้
เออ
ถ้าตัวผู้ตัวแม่มันก็แยกไม่ออกคือกันเพราะว่ามันสีมันคือกัน
ปลามัดครับ
แต่ว่าที่เป็นตัวผู้เนื่องจากลักษณะ
อืมปลามัดก็มีสีสวยเลยอันนี้ปลาอีเติบ
อืมกับอีเติร์
อืม
เดี๋ยวนะ
ปลามัดอันนี้
อุ้ย
อืมเวลา
ใส่อุ้ยไข่น้ำ
เออ ปู ปูก็มี
มีครบ
มีทุกอย่าง
ปูตัวน้อยโพดอ่ะปล่อยมันไปก่อน
หอยปูปลา
อันใดมันมีโอกาสตัวใหญ่เฮาก็ปล่อยมันไปก่อน จังอีปูจัง
มีไปตามึงมีสอนยังเบียม
เนี่ยยังยัง
เออ
เป็นตาหลายแบบ
ไม่ได้เข่าเลย
นี่นี่นี่กุ้งไข่ครับกุ้งไข่
สอนหอดบ่องควายอยู่เลยสุดไป
จังกุ้งนี่เห็นมันโตน้อยๆจังสิแต่มันก็ใหญ่แล้วเด้ครับ มันก็ เอาไปเป็นอาหารได้ อันใดที่มันยังเป็นลูกของมันตัวน้อยๆเฮาก็ปล่อยไป
นี่กูนี่ผมว่าครับ
ได้ปะ เออ เป็นไง
เห็นหรือเปล่า
สิได้เหลือบ่
นานโอ้ยมีหลายอีหลีเลย
นี่ได้
อี
กูนี่พึ่งก็ครับ
อ๋อ
มันกำลังสิใหญ่
โอ้ต้องปล่อยมันออกไปแบบนี้
หน่วยเบิ่งสิ
โอเคตัวเนี้ย
เอ้ยเฮ้ยตัวนี้ขาวเว้ย
สวยตัวนี้สวย
กามกามแต่ว่าขาว
นี่
เออมีกามแต่ว่าขาวอ๋อ
อันนี้กามกระดอง
อืมมีกามแต่ขาวตัวขาว
นี่เบิ้งครับพี่น้อง
หรือว่าไอ้ตัวดำมัน
อะไร
พี่น้องครับ
เยอะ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 
เป็นไงมา <laughs> เห็นไหม
เหี้ย
โอ้ยเต็มเลย
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
นี่ครับโอ้
มีด
ย
กุ้ง
กุ้งเต็มครับกุ้งเต็ม
นี่ปู เอ้ยปูเอาคือบ่มีกามวะ
อ่า
คือหากาม
ได้ปู
มาหักกามเหรอ
โอ้มันถือหักซะนะ
ลูกปลา
บึ้ง
เออได้หลายได้หลายเก็บใส่เก็บเก็บใส่เก็บใส่
ไอ้ลูกไปไทย
ดูนั่นลูกกระบูอีกเหรอ
อ่าเก็บใส่เก็บใส่
เร็วเร็วเร็วกระวิ่งแห้งขาด
อืม
กระวิ่งก็เอ้ยนี่นี่ย่างสวยเลยประมาณนี้มา
เก็บ
เป็นไง
เอา
เดี๋ยวเอากุ้งมา
อ่านั่นน่ะเอ้า
เอาตัวเนี้ยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อมาหน่อยก่อน
ปล่อยคือบอกตัวใหญ่นี่นี่
ไข่จังเลย
นี่ปล่อย
โอ้ไข่ผมเนี่ยนะ
นั่นน่ะเออ
บางนี่มันคอยถอยกางเกงอยู่เนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง
อ้าว <laughs> เก็บใส่หม้อนี่ละของสีเสียบของสิได้กินแรงนี่
ปล่อยปล่อย อาหารเย็น
เออ
ก้อยกู
นี่นี่
กุ้งเต้น
โอ้
กุ้งเต้น
ใส่เก็บใส่
โหเดี๋ยวนอนอีกเพียบเลย
เฮ็ดกุ้งเต้นกินบ่
เออ
ไว้เฮ็ดกุ้งเต้นกินบ่
นี่ก็ไปเล่น อ่า
เจ็บปล่อย
โตแลน
ยังปล่อย เอออันนี้ยังวะ
แม่ไอตัวอ่อนแมงปอครับ
เออ
ตัวอ่อนแม่ง
เมื่อก่อนที่บินในต้นไม้นะ
แม่นครับ
ว่า
นี่แหละตัวอ่อนมัน
เออ
มันไข่ในน้ำแล้วมันกลับเป็นตัวนี่แหละ
นี่
เออ ความหูใหม่ด้วยนี่
เดี๋ยวมันก็จังน้อยก็ไปหลอกขาบ
นี่ครับตัวอ่อนแมงปอวะสันน้องบอก
นะสอนไหมมึงนะ นะ
โอ้นี่เต็มกำเลยวะ
เอามาเลยมาเอามาเลยเอามาเลย
อืม
สุดยอด
ของจริง
แกมันแกมัน
นั่นน่ะ <laughs> คน
เอามาเลย
เอ้ามาแล้วคุณนะลูกพี่มาแล้ว
ใกล้ใกล้
ทางลูกพี่
เออ เดี๋ยวไปเอาโฮมกัน
นี่นี่รถรถ
เฮ้ย รถก็ได้อีก
อืม
อุ้ยรถตัวใหญ่เลยนี่
ฟิว
ปล่อยมันก็จิบดิล่ะ
ถามถามไปเอาเอาหก
จิบอะไรออกไปเอากุ้งกุ้งเอาเอา
ปล่อย
ตาได้ไหม
กุ้งก่อน
อืม
เออ
คุณปลอดภัยอะไรก่อน
ถือปลานี่อีกแล้ว
โอ้ไปอีเติร์อีกแล้ว
เออ ไอเติบอีกแล้ว
นี่ปลา พี่รุด
ปล่อยมันบอลปลารถยิบเอาปลารถ
ไอ้
เฮ้ยได้สามได้สี่ห้าตัวแล้วมั้ง
ขาหนูพันกัน
เออแจ๋วเลยแหละ
นี่มอง
โอ้ย
เราทาไว้
เวท ฮะ
สามารถ
นี่
ทากระทา
เลยวะ
ปลาหยัง
เฮ้ย
เติบกระบู
วางสปาร์ตาลง
เติบบูเติบบู
เติบบูเติบบู
เออเติบบูเดี๋ยวปล่อยบูก่อน
กอดขายังเดี๋ยวนี้
ปล่อยบูปล่อยเติบเลย เออ
มันมากอดขา
ตัวมันน้อยพอเลย
เขาพูดอะไร
เอาเอามาเบิ่งไอ้ตัว
ปรุงเทปผิดหรือเปล่า
ตัวไอ้กามดำเงี้ยวๆไหม
หายากเลย
ไหนวะ
ดำเงี้ยวมาอัน เดี๋ยวมาเทียบกันนะ
นี่ดิ นี่มันใหม่ตัว
เออนั่นแหละ
มันนี่มันเงากำเงา
เออ
ตัวนั้นกำ
เดี๋ยว
ป้อมกำอ้วน
เออ
ดับเบิลกิ้ว
ป้อม
แมนครับนี่เอามาเปรียบเทียบให้เบิ้งนะครับ
เต็มองค์
ตัวนี้ดำ กล้ามเงา
หัวหม้อหนึ่ง
ไป
อันนี้ ขาวกล้ามสั่น
ไปไหนพี่มา
คนละสายพันธุ์นะครับ กุ้งแม่น้ำพุ่น
ครับ
ครับ แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
เออให้กลับ
ไปวิน
อ่า
แล้วครับไปเฮ็ดกับเขากิน
ของแท้ของแท้
ของแค่อารมณ์เจาะ
ได้หลายบอกกับเบิ้งครับนี่
อืม
โอ้นะครับอืมเขาทาเขาทา หากินหาอยู่เนาะ ไปเฮา
ถึงเวลามุดน้ำ
ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามและก็รับชมกันด้วยดีเสมอมา สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ ก็ฝากติดตามในเด้อครับ ห้วยกระโดดมี คลิปดีๆสิให้เบิ่งอีกหลายอยู่ครับผมสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนี่ครับพี่น้องกุ้งมันนี่ กุ้งกับปลา พอได้อยู่พอได้กินครับ นี่ ได้บักหอยพร้อม ได้หลายอยู่ครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุภูสุขคนนะครับสวัสดีครับ
มาดูมาดูมาดูมา
อ่ะโอเคเลย
อย่าอย่าอย่าเห็นน้ำคุณอย่าอย่าติง
ใจสลายวัยรุ่นกุ้งเต้น ตายไปแล้ว
ล่างเอาดินเอาหยังออกกัน
เบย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 
เอาครับนี่
หนาว
เดี๋ยว ระวังแต่สวิงหัวนะมันจะออกมาหามองสวิงหัวนะ
ตัว
อันนี้โอมาดากอยู่
อ่า
อย่ามันก่อน
นี่นี่มือปล่อยสวิงหัว
หัวหัวสูงอยู่อ่ะ
เอาโอเคครับนี่ได้อยู่
เลย
ได้อยู่ครับพี่ สบายแล้วมื้อนี้
กุ้งเต้น มาตามหากับคนเนี่ย
นี่ครับ เอา
ไป
มา
ไปไปพูดร่วมตัวกัน
มาจ้าหอยหอยหอย
เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
เฮ้ย
อ่าลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บุยเจ๊บุย
เออ
บุยไปลื่นไปลื่น
พอกันไหมคลิปหน้าครับผม ห้วยกระโดดคลิปหน้าสิมีหยังให้เบิ่งอีกก็ติดตามไว้เลยเด้อครับ
เติมนี้แม่งดีจริงดูสิครับโอ้โห
<laughs> กิ่งลงมาแล้วมึงเอ้ย
ยับว่า
เอาเอาเอา